บักเม่าใหญ่ยั่วๆจ้า จิ้มแจ่วลงไปค่ะ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินส้มนำกันจ้า มื้อนี้มีส้มบักค้อแล้วก็บักเม่าใหญ่แม่จ้า บักเม่าป่า เมืองนอกหากินบ่ได้เด้นี่ ผลไม้ของเมืองไทยนะคะ ผลไม้ที่แบบว่าฮิตทางอีสานเนาะ ส่วนมากจะมีทางอีสานบ้านไอซ์จ้า พอดีกลับบ้าน กลับหนองบัวลำภูก็เลยซื้อติดมานำค่ะ มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางคนก็อาจจะบ่เคยกินเนาะ มาในส่วนของรสชาติจะส้มคักปานใด น้ำลายแตกคักปานใด เฮามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า บักเม่ายั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่กินกับแจ่ว แจ่วต้องเฮ็ดแจ่วเหนียวๆเด้ ใส่น้ำตาลเยอะๆ ให้น้ำตาลละลาย ให้มันเหนียว โอ้ย ส้มแข้ว ส้ม บักเม่าใหญ่ยั่วๆจ้า จิ้มแจ่ว ป๊าด ตาแซ่บบ่พี่น้องคะ จิ้มแจ่วลงไปค่ะ ส้มแฮง ส้มแต่แซ่บ มาบวกกับแจ่ว แจ่วหวานๆเผ็ดๆ หากินยาก มีปีละเทื่อ คันบ่แม่นยามมันก็บ่ได้กิน แต่กี้มันสิมีนำโคกนำป่า ซุมื้อนี้เขาเจ้าปลูก ต้นมันต้นบักใหญ่หนึ่ง สดกิน บักค้อ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด บีบลงไป เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดบักค้ออย่างเดียว บีบบีบบีบใส่ถ้วย ซีดน้ำปลาใส่ เอาแก้วใส่ บักค้อ ส้ม แต่กินบักค้ออย่าลืดในเด้อ คายใน มันสิไปเกิดในท้อง บ่แม่น <coughs> มันจะอึบ่ออก แซ่บแซ่บ ตักแจ่วลาบ แจ่วน้ำปลาร้านะคะ พี่น้อง เนื้อสุกมันก็มี เนื้อดำๆ ออกหวาน แต่ก็อมเปรี้ยวคือเก่า แซ่บคัก บ้านผู้ใดเอิ้นว่าหมากอิหยังแหน่จ้ะ บ้านไอเอิ้นบักเม่าใหญ่ อันนี้เอิ้นบักค้อ ส้ม ส้มทั้งสองอย่าง กินไปกะสบายปากลำบากตูดเนาะ ปริมาณที่พอเหมาะนี่แหละพี่น้อง กินพอดีพอควร ส่วง ส่วงคัก ส้มแฮง ปกติมันต้องแกะใส่ถ้วยหลายๆ บักค้อ น่าสิแซ่บ อันนี้มีสองใน บ่กล้ากลืน ในแฮง ฮ้อน เหงื่อไหลไคลย้อยแล้ว ต้องแซ่บ เอาละ สิเป็นแนวใหม่ เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า มักบ่คะ สำหรับคลิปนี้ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์แหน่เด้อจ้า และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ คลิปนี้ไอซ์ไปแล้วจ้า ส้มพี่น้อง บ๊ายบาย